เอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องไปไกลนะผมเขาทักเรามาแล้วนะผมเราก็กดใจให้ก่อนหนึ่งทีนะผมอืมนะนะครับผม <coughs> เหมือนเราจะเจอผู้โชคดีแล้วนะผมเหมือนจะเป็นมือใหม่ด้วยนะผมเวลสามเองนะครับผมน่าจะเพิ่งมาเล่นเลยนะผมน่าจะแบบว่าเอางั้น เอช บี ดี นะมีความสุขมากๆครับเอ้ยจัดไปอยู่ว่าไปซื้อชุดได้ที่ไหนหรอคะเขาเมินแชทผมผมจะฆ่าตัวตายด้วยการโดดน้ำเฮ้ยมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำเลยไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้เอาเลยครับผมก็กราบเลยด้วยเลยเว็บน้ำในเกมแพ้สุแกตา สำหรับคลิปนี้ผมเราจะไปทำคลิปตามหา FC เพิ่มเป็น อี พี สองผมเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วผมคลิปแรกนะเราทำไปนะผมผลตอบรับต้องบอกเลยว่า <laughs> บางคนที่ชอบเป็นอย่างมากผมชอบให้ผมไปแกล้งคนป่วนคนอะไรแบบทำนองนั้นนะผมคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำกันอีกรอบนะผม อี พี ที่สองนะที่เราจะไปตามหา FC ที่จะมา Subscribe ช่องของ P-Wave นะเพิ่มนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปตามหา FC ที่จะมา Subscribe ช่องของเรากันเลยดีกว่านะผมวันนี้ไปหาในเมืองพาซ่าเช่นเดิมแล้วกันเนาะ <laughs> ทำไมต้องทำให้เหมือนชั่วร้ายขนาดนั้นด้วยอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องไปไกลนะผมเขาทักเรามาแล้วนะผมเราก็กดใจให้ก่อนหนึ่งทีนะผมอืมนะนะครับผม <laughs> โอเคสวัสดีจ้าไปนะผมเป็นธรรมเนียมของคนที่เล่นเกมนี้นะครับผมอืมคุณพิมพ์นะผมก็อืมนะครับผมมาโอ้เดี๋ยวยังไม่ได้ทักเลยอะผมยังไม่ได้ทักเลยอะเขารู้จักผมแล้วอย่างงี้ก็จบเลยดีครับ FC ขอบคุณครับอ่า FC ช่อง P-Wave นะน่ารักทุกคน <laughs> ดูที่เขาจะตอบยังไง <laughs> ขำมาหนึ่งทีนะครับผมเอ้ยโอเคอีกคนหนึ่งน่าจะรู้จักเหมือนกันนะอันนี้เออคนนี้ก็น่าจะรู้จักผมนะผมคิดว่าแหง <laughs> โอเคแต่ประเด็นของคลิปนี้ผมเราจะตามหา FC เพิ่มนะผม FC ใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวไปตามหากันต่อเลยดีกว่า มาครับผมเข้ามาทักกันนะผมกำลังตกปลาอยู่เลยนะผมคุณยามยามนะผมสวัสดีจ้าไปเป็นธรรมเนียมของเกมนี้นะครับผมอ่าโอเคอย่างนี้คุยกันได้นะกดใจให้ไปหนึ่งทีแล้วมาคุยกันทำไรอยู่งับอืมสไตล์เว็บนะนะครับผมงับ <laughs> ครับเราไม่พูดเราจะพูดงับนะครับผมฟังเพลงตกปลางับอืมให้มันได้อย่างนี้ดูวะ <laughs> ตกด้วยได้เปล่า ได้งับอุ๊ยคิมิโนโตเกโมจิโบชอบเมื่อกี้โต <laughs> เดี๋ยวเป็นเพลงที่แบบหลบลิขสิทธิ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละนะทุกคนรู้จักผมไหมอุ้ยเอาดิวะเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่งเลยนะเขาบอกว่าไม่งะไม่งะดีมากครับผมขอบคุณที่ไม่รู้จักครับผมเพราะว่าเราจะได้ผู้ติดตามเพิ่มนั่นเอง คือตอนนี้เขานั่งนั่งแล้วนะผมเมื่อกี้เขาเขาไม่ตกปลาแล้วทุกคนเขานั่งคุยกับผมเดี๋ยวผมจะต่อเลยนะร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไร <laughs> พิมพ์ไปแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยผมคงยังไม่ดังพอ <laughs> เขาตอบบอกว่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะแนะนำเราเพิ่งมาเล่นครับโอ้เฮ้ยอุ้ยเพิ่งมาเล่นเวลเก้านี่ไวมากเลยนะครับผมสุดยอดเลยอ่ะเราทำ YouTube เกี่ยวกับเกมนี้เฮ้ยได้เวลาขายของทำไมบนหัวมีคำว่า partner อ่ะอืมตามที่บอกเลยนะว่า อ๋ออ่าตามที่บอกเลยนะว่าทำ YouTube เกี่ยวกับเกมนี้ผมไหนขอชมหน่อยจัดไปเลยวะช่อง พี Wave นะฝาก sub ด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวผมขายของอย่างสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ภารกิจสำเร็จหนึ่งคนเย้ ได้ครับขอบคุณครับขออีกคนแล้วกันนะผมดิ่งมาที่เมืองดาวทาวน์นะครับผมเดี๋ยวไปหากันก่อนแล้วกัน <coughs> เหมือนเราจะเจอผู้โชคดีแล้วนะเหมือนจะเป็นมือใหม่ด้วยนะเวลสามเองนะครับผมน่าจะเพิ่งมาเล่นเลยนะผมน่าจะแบบว่ามีประโยชน์ต่อการแนะนำช่องครับผมเพราะว่าช่องของผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ผมเหมาะสำหรับมือใหม่เป็นอย่างมากผมเดี๋ยวเราลองมาทักกันแล้วกัน <laughs> กดหัวใจไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอเคสวัสดีจ้ากลับเท่ากับว่าคุยกันได้นะครับผมผมอยากรู้อายุอะเท่าไหร่เดี๋ยวลองถามดูดีกว่าตกปลาด้วยกันไหมคะ อื้อหือ อืมถามมาแบบนี้ก็งัดเบ็ดขึ้นมาให้ไวเลยครับ แบบว่างัดเบ็ดขึ้นมาให้ไวเลยครับ แล้วก็หย่อนเบ็ดลงไปนะครับผม แต่ว่าเราจะไม่ตกนะผม เราจะแชทกับเขา <laughs> นะครับผม ถือไว้กันแหละ โอเค เดี๋ยวเราถามก่อน อายุเท่าไหร่ตัวเอง ตัวเองก็มาว่ะ แม่ยี่สิบงับยี่สิบยี่สิบหรอ เดี๋ยว หน้าเด็กไปเปล่ายี่สิบหน้าเด็กไปเปล่า ใช่เหรอ หน้าเด็กไปนะ <laughs> ดูว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะครับผม เพิ่งยี่สิบเดือนนี้ เย่โอ้แสดงว่ายี่สิบจริงนะผมอ่าเดี๋ยวนะเพิ่งยี่สิบเดือนนี้แสดงว่าเกิดเดือนนี้เนี่ยผมงั้นเราก็จะต้องแบบว่า Happy birthday to you เอางั้น เอช บี ดี นะ มีความสุขมากๆครับ เอ้ยจัดไปอยู่วะไปซื้อชุดได้ที่ไหนหรอคะ เขาเมินแชทผม ผมจะฆ่าตัวตายด้วยการโดดน้ำเฮ้ยมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำเลย ไม่อยากอยู่แล้วโลกใบนี้ ร้านคอสตูมครับเพิ่งเล่นหรอ เพิ่งเล่นเมื่อวานเลยอ่าแม่บอกเลยว่าจากนี้ไป FC ท่านนี้ผมจะเล่นเกมนี้ได้แบบเซียนมากยิ่งขึ้นนะผมเพราะว่าเขาจะได้ดูช่องที่มีประโยชน์ที่สุดในจักรวาลนี้แล้วนะครับผม
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เรามีอะไรแนะนำเข้าเรื่องครับผมเข้าเรื่อง มีช่อง YouTube ที่ทำเกมนี้อยู่ เหมาะกับมือใหม่มากๆ มากๆไหนงับ <laughs> โอเค รวมตัวมานะผมไหนงับ โอเค จัดมานะผมเราก็ต้องตามน้ำไป ช่อง พี เวฟ นะครับ คลิปดีทุกคลิปเลย
ว้าว
โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูตอนดึกดึกอ่า ฝากซับด้วยนะ ช่องเราเอง เออ บอกไปอย่างนี้เนี่ยเขาได้รู้ว่าเรานะผมทำ YouTube นั่นเอง หลอกขายของนี่นา <laughs> ใช่ถูกแล้ว หลอกขายของถูกแล้ว <laughs> เออเฮ้ยตลกดีอะชอบชอบชอบลั่นเลยนะครับผม โอเค แกล้งขำขำอ่า โอเคผมก็จบไปแล้วสำหรับการหา FC เพิ่มเป็น อี พี ที่สองสำหรับคลิปนี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมฮาสนุกแล้วก็โดนใจทุกคนหรือเปล่าผมสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะผมแล้วถ้าอยากให้มี อี พี สาม อีกเนี่ยผมสามารถบอกไว้ได้เช่นกันนะผมผมจะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะ กดไลค์ให้ผมรู้นะผมหรือว่าคอมเมนต์ให้ผมรู้นะผมว่าชอบคลิปแนวนี้ผมเดี๋ยวมันจะได้เกิด อี พี สาม ขึ้นมานะครับผม <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปที่สนุกสนุกแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามเลยนะผมสามารถคอมเมนต์ได้ทุกอย่างเลยผมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือว่ามือแบบ เออไม่ไม่แบบไม่จะจัดนะผมสามารถคอมเมนต์ได้หมดเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้อย่างแน่นอนนะผมทุกคำถามอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะไม่พลาดตอนลงคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ see you.